อีกเนี่ยน้องว่าวครับ
อื ม
โอ้โห
เกียร์หนองฟาน
แมปนี้เนี่ย
พาเขาไปกดตังค์ในธนาคารเลยแหละ
ชุบได้เยอะเลยฮะทุกที่เลย
ครับผม
ไหวเว้ย
ทุกที่ครับทุกที่ทุกเวลาคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับ
เพื่อนถ้าเสมอราวนี้
ครับผม
มารับชมครับผมว่ายังไงครับระหว่าง
โอกาสกูกิน ร้อยไหม
มันไม่มีเสมอ
ลักกี้และเสียไม่ได้ใน map ธนาคารใหญ่ใครจะได้ map นี้ไปครองครับตอนนี้ต้องเหาตอนนี้ต้องฝั่งลักกี้นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์
อ่าเอานำมา
เล่นกันทั้งหมดกี่แมปเนี่ยอันนี้
โอ้ย
ครับ
เล่นกันทั้งหมดกี่แมปอ่ะ
อ่ะไอเทมที่แบนนะ
สามแมปสามแมป
โอ้ไอบอลมินจัดเลยนะ
ครับผมก็คงเป็นคงเดิมอยู่นะครับผมโอเมก้าเอ
ไอบอลมินจัดเลยนะไอบอลมันเม้นมันเม้นหน้าช่องแชทออสตาว่าถ้าเอเอ็มดีชนะกูบวชให้ห้าปีเลย
ดีมิราเคิลดีไวซ์นะครับผมนาโนดาเมจนะประมาณนี้นะส่วนข้างล่างก็จะเป็นไบรท์กับคูเคิร์ส
ตกรอบแรกไม่คุย
เตรียมเตรียมโกนหัวเลย
อุ้ยน้องว่า
อ่ะ
ตกรอบแรกไม่คุย
มีมีคนมาบนใน
ยังไง
ฮัลโหล
ม่วงครับผู้ชมครับ
รอบแรกไม่คุยนะ
ไหนฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตตามมามาทีเลยนะ
ถ้า SMD ชนะบวชห้าปีเลยพร้อมบังบอลซอยแบด
สวย ตามพวกละ
โอ้โห
หัวแซมบ้าโอ้โห
ขออนุญาตตามไอบอลมาทีนะ
หัวแซมบ้านี่เขาหัวตารางมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ฮะวันนี้เขาจะบวชให้เลย
อาร์ ที เอส
ครับ
เหรอ
อ่ะไหวเว้ยน้ำดีมึงทำได้เว้ย
อืม
อืมทำได้
โอ้ยยากแน่นอนจริงๆวันนี้ นะครับผม
แน่นอนคุณผู้ชมฮะโอ้โห ก็คือแปลว่าแสดงมั่นใจในลักกี้มากๆนะว่าไม่ได้บวชนะว่าว
หนึ่งแมปแอล เคแอล เคชนะหนึ่งแมปตอนนี้หนึ่งศูนย์
เอาเว้ย
นี้นะสำหรับน้องบอลครับ
อืม
เอ็มดีไปเล่นแรงรักเว้ย
อ้าวมาจะได้บวชไม่ได้บวชไม่รู้ครับวันนี้จะล้นไม่ล้น
ฮัลโหลครับแถวนี้มีใครเชียร์อยู่บ้าง
มาแล้วด้วย
เดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับผู้ชมครับ
มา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 
อ่าวันนี้ฮะธนาคารใหญ่ครับผู้ชมครับฝ่ายเปิดมาก็คงเป็นงูกินหางกันก่อนครับผมผู้ชมครับแล้วยังไงฮะ
พี่ตาเขาบอกว่าไม่คุยกับพวกตกรอบแรกอ่ะ
บอลมึงได้ดูไฟแรกว่าโคตรมัน
ลักกี้ดูเหมือนจะโต้กลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองแล้วกดมาตอนนี้ครับยังไงมามีโซลิเปอร์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไหวไหวไหว
ครับผู้ชม
เออสวย
ไหวนำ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 
สวย
ถ้าตีแตกปุ๊บนี่เลือดเด้งทั้งกองทั้งยาว
เฮ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ดยี่สิบ
เออ
ตอนนี้เอ้าเรามาครับผู้ชมครับสิบเจ็ดต่อสิบห้า
เออเออ
ต่อสามเสียตีสู้ที่หกต่อสามยังไงริวแมนตัวสำคัญโดนเซฟไปแล้วก็โดนอนิเมะไปบายบิ๊กซีจาก
สวยมาก ไอไอริวไอริวตีไป เอาไอริวมึงมึงจับ ไอจุ๊บจุ๊บเอาไอจุ๊บเอา
สุดท้ายโดล่ารอยยิ้มไม่เหลือ
แอลเคครับผม
สวยจุ๊บอุ้ย
โอ้โห
ยังไงคุณผู้ชมฮะแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
มาโก้เทรดกับทางจุ๊บตรงนี้แล้วเป็นในตัวที่
มึงรีกันเร็วๆหน่อยดิ
เฮ้ย
ล่วงหล่นตาย
ลีโหมมากลีโหมมาก
เออ
ไปครับ และชอนยูโนตรงนี้ฮะ
เออมาโก้ไอมาโก้เอาไอมาโก้ไป
เออ
โอ้โหยกไปยกกลับ
ไอมาโก้เอาไป
จอน
ไม่โกงคุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อกี้เทรดมาสวยงามจากทาง
ครับ
เออ
ฝั่งของมาโก้ครับเมื่อกี้โอ้โหกลายเป็นว่าชอนที่ทำได้ดีกว่าแล้วไงฮะลักกี้เนเวอร์คิดอัพตรงนี้จะรีกันขึ้นไหมทางฝั่งลักกี้มีอยู่สิบผู้เล่นแล้วทางฝั่ง
ใจเย็นนะใจเย็นนะนำเยอะนะนำเยอะนะ โฮปโฮปเอา
แปดแปดต่อสิบห้าค่อยๆ
เสียไม่ได้มีศูนย์
เฮ้ยอย่าแย่งกันดิ
ผ่อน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 
สกอร์ขึ้นนำห่างมาสิบเจ็ดต่อสิบ
ผ่อนเครื่องผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง
สิบแปดต่อสิบลักกี้ขึ้นมาอีกครั้งครับคุณผู้ชมฮะสิบ
เอ้ย เออเลี้ยงหลัง
อืม
เอ็ดคนอูเกวตรงนี้
เออ
แข็งแข็งไว้แล้วคลิกแข็งมันจะเป็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมฮะมันจะโดนไม้แทรกจากจากจุ๊บจุ๊บครับคุณผู้ชมฮะและ
สวยโฮป
เออโฮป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 
ลักกี้ตรงนี้มาแล้วครับต้องพยายาม reset กันข้างๆตรงนี้จะมีคนวิ่งให้แล้วในตัวไอซีครับปั๊มหลบมาก่อน
เฮ้ย เออเออกาศบกาศบ
พยายามดึงเพื่อนมาครับแล้วโฮปเอ็กแมปให้ดักดึงแดกเอ็กโกลีไอมาก่อนครับวันนี้ฮะแล้วแดกไปก่อนแล้วไปไว้ไกลๆคุณ
ครับ
กลับมาสี่แยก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 
ผู้ชมฮะแล้วลักกี้พยายามขึ้นมาเป็นสิบสามต่อสิบเจ็ดครับ
เอา
ดงนี้ต้องลื้อชนะถ้าดง
เอาตีกันเองไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยดึงจุบรีบดึงดิรีบดึงดิ
นี้ลื้อชนะบอกเลยว่าเปลี่ยนเกมและมาโก้คิงนนตรงนี้โดนสนับจับอยู่
ดึงเร็วๆเออลีลีไป
เออ
คิงนนตีดิฟออกมา
คนนำเยอะนะใจเย็นๆนะใจเย็นได้นะจัดจัด
วงมาแล้วไม้กวาดที่นอนมาตรงนี้ใช่เรื่องดีไหมแล้วจัสคิดดิ้ง
ตีกันมาได้นะ
เก็บปากหน่อย
ตรงนี้ฮะ
ตีกันมาได้นะ
เก็บปากหน่อย
พยายามดิฟหลบมาก่อนครับแล้วจัสคิดดิ้งพยายามหาจังหวะลงจะสวนสนับได้ไหมยังสวนไม่ได้ดีลีที่มีอยู่ตรง
จัด จัดเอาจัดเอา
ซอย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 
นี้ก็กดจับ
เออไอเวอร์อย่าไปหลุด
ซอยซอยซอย
วิ่งออกมาก่อนตรงนี้ฮะแล้วไงครับ
กลับมา
ซอยเบอร์
ในตัวซีโดนดึงออกไปอีกแล้วครับ
โอเคดีกันมาได้นะโอเคดีกันมาได้นะ
โดนสนับเดดโดนไอ้นมสด
ไอจัดไอจัดเอา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตีสวนสนับมาแล้วหนึ่งครับตัวลำแบบนี้ตั้งฉากยกฉากมาคุณผู้ชมฮะแล้วของไม้ล่างอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับโดนดึงออกมาก่อนแล้ว
มาเดมาเดมาเดมึงเอากับน้องกูเปล่าเอากับน้องกูเปล่าเอากับน้องกูเปล่า เอากับน้องกูเปล่า
ไม่ตายแข็งอยู่แล้วสเตฟานเลสบูเข้ามาช่วยครับผมและไงเอาเลสอยู่มุมข้างนี้แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรีไปดิ
มาดึงไวยิงนนท์ครับและอย่างนี้ได้เปรียบเลยครับ
รีไหนไม่รีไม่ได้แล้ว
อืมอ่าแล้วครับผมผู้ชมครับเสียไม่ได้ครับตอนนี้ด้วยสกอร์สามสิบสองต่อสิบเจ็ดครับผมเป็นต่อพอสมควรเลยฮะครึ่งต่อครึ่ง
เออเออ
ที่เหลือเพียง
เออเหลือเก้าแล้ว
รีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
เออเจ็ดเหลือเจ็ด
มานาวแลกกันมาตรงนี้เอา
ยัดดี
ปั๊มยาไหวไหม
โอ้แม่งรีกลับมา
เออไม่เป็นไรมันรีมันดีเอ้ยแล้วเอ้ยเล่นแยกอย่างนี้จะโดนนะนี่
โดยบัสเตียนครับผมแล้วกลางไฟ
กลับมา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 
คนชุบนะ
ไอ้จุ๊บ
ถ้าไม่มีคนชุบเอา
ไอ้จัดเอาหน่อยจัดจัดจัดลื้อหน่อยจัด
ยังไงหนึ่งหนึ่งตรงนี้หนึ่งหนึ่งตรงนี้จัด
จัดจัดเออสวยจัด
จัดอุ้ยหัวแข็งปัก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 ไอ้เหี้ย
ตัดเจอน้อง
น้องตัวเองสวยมาก
มีแผลว่ะไอ้เหี้ย
หัวแข็งปักไม่เสียแรงไม่เสียแรงไม่เสียแรงที่เอามันมา
เมื่อกี้มีจังหวะได้ชุบ
ไม่เสียแรงอะไรมึงไปนั่งซ้อมให้เขาหรอ
แต่
อะไรอะไร
กูเป็นไร
เออเป็นไร
เออ
กูเป็นคนเอามันมารู้จักมันไหมน่ะเอ๊ะจะเป็น
แค่ไหน
ลื้อ
ตอนไหน
ไหนอะลื้อดูหน่อยดิ
ไม่ได้
โลปาลื้อดูหน่อย
ปล่อยจอยเถอะรอบนี้
หรือหรือเสียงก๋วยไก่
โอ้ยชอบลื้อป่ะ
มึงจะเอามึงจะเอาคิวอะไร
ตาวินมาช่วยเก็บก่อนนะตอนนี้
ครับผม
ไอ้เขือเขือเช้านี้พี่ขอเบรกฟาสต์นะน้อง
เออได้ครับพี่จ๋า
ห้าฟองห้าฟอง
ไม่อยู่ตรงนี้ท่าไล่ลำแล้ว
สวยจ้าสวย
ในแมตช์ที่สองราวที่หนึ่งตัวเป็นฝั่งของทีม
ฮะ
เอ็มเด
ถ้ากูได้ยินเสียงเหมือนคนตกรอบแรกเลย
แมตช์ที่สองครับวินที่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคน้อง
ไม่ไม่บอล
เดี๋ยวต้องมารอรับชมกันไป
โอเคนะครับน้องแซมบ้า
กูกลัว
เหมือนเดิมอย่างที่พี่โกบอกอย่าเพิ่งดีใจเกินไป
มันกลัวมันกลัว
สำหรับใครที่กำลังเชียร์ SMD อยู่เพราะว่าลัคกี้เนี่ยเวลาเขาหยุด
เพราะถ้าลงไปเล่นเดี๋ยวจะตกรอบเหมือนเหมือนสองหัวแก๊ง
โอ้ยเขือไม่เอา
แล้วสุดท้าย
เดี๋ยวหัวแก๊งลงลง
ไม่
น้ำเล่น
อย่าไปลงขายขำไม่เอา
ผมเราต้องมารอรับชมกันครับ
กูพอแล้วเดี๋ยวลงไปขายข
ตากล้องนี่จับกันมาก่อนที่ cameraman อย่างจุ๊บเลิฟเคียวโฮเอ็กแหม่มครับผม
ำฮะ
ตรงนี้นี่ตระกูล
มามามาบอกให้นะจบภาพเดิมผมบอกให้อยากเป็นตะกอนเสมอ
แล้วไฟมันมาแล้วด้วยเอ็มดีอะไฟมันติดแล้วด้วยอุ้ยรถอุ้ย
ทำไมเปิดเออสวยสวย
ต่อศูนย์สิบ
เออสวย
ลัคกี้ดู
เออ
ฝัน
ไม่ต้องสงสัยอย่าสงสัยในตัว
ไม่ต้องเสือกสงสัยไอ้ฟ้าตายไอ้ฟ้าตายไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ
เหลือหกคนครับผู้ชมครับสิบเอ็ดต่อสิบ
เออ อย่าสงสัยฟ้าไม่ต้องสงสัย
ไม่ได้ยังไงครับสิบเอ็ดศูนย์จังหวะ
ซูนงานซูนงานซูน
มันไหลแล้วแบบนี้ อยากเสีย
เหมือนเหมือนที่ใครกำลังดีใจอะใครกำลัง
โอ้ยเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ
อะไรครับแซมบ้าหรือแซมบ้า
หายไป
แก๊งไอบอลชื่ออะไรครับแซมบ้าหรือแซมบัก
กี้ครับผมเหลือสี่
อย่าบอลลงไปดูได้เลยดิ
ไหนครับ
เล่นแปลกเกินว่ะว่า
ตัวไปขึ้นนะชั่วโมงนี้หมดหน้าตักครับ
เอาเอาสี่คนแล้วเหรอ
แล้วผมบอกให้นะครับถ้าไม่มีผิดพลาด
ฮัลโหลฟ้า ฟ้า
SMD
ศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกกสิกรแน่น้อง
clean sheet เลยครับสำหรับ
แต่มันเปิด
ชัยชนะในแมตช์ที่สองและคนที่
ฟ้าฟ้าฟ้า
ครองตกเป็น
ฟ้า
ที่
ศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกนะน้องกสิกร
อะไรอะไรยังไม่จบเลย
ไอ้จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
แล้วอะไร
เอ้าเอ้ามันยังไงอ่ะ
อะไรมันน้ำหนึ่งจุดห้ามันต้องชนะอีกหนึ่งแมป
เอ้ยหนึ่งจุดห้าอะไร
เอาถามพี่คิงตอน
อ่ะอ่ะคิงคิงคิง
เออเอออีกหนึ่งแต้มพี่ตอน
อ่ะ
เออมันต้องชนะอีกหนึ่งแมป
มี rematch มี rematch อันนี้เหมือนเหมือนมี bug เหมือนมี bug มี rematch มี rematch
เออจริงนะ
ร้องร้องอะไรวะ
น่าจะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ต๊อดหนึ่งแต้มชิวๆไม่ไม่ต้องหนึ่งหรอกเอาไปสอง
โอเคน้อง
ไม่แต่เหมือน SMD มันแบบตีแบบทะลุหัวเพื่อนไปโดนหัวเขาแบบเหมือนแม่งมีอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนมีของเหมือนมีของรู้รู้
เหมือนมีของอะ
ถ้าไม่มีของมันจะเอาสภาพไหนไปชนะเขา
เหมือนมีของจริงนะเหมือนมีของจริงนะ
แก๊งยังกากอยู่เลย
พี่พี่ตอนเราไม่ต้องพูดอะไรหรอกนิ่งเรานี่ไงรอรอรับตังค์ชิว
แมตช์ที่สามอย่าง
ฮัลโหล
จริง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 
ต้องมาดู
ฮัลโหล
ครับอ่า
ไม่แต่ชิวๆยังไงก็น้ำหนึ่งจุดห้าว่ามันไม่มีแล้วอีกแมปหนึ่งอ่ะไม่มีไม่มีเห็นแล้ว
ๆมันฟังนะมันชนะสองศูนย์ไม่ได้หรอกมันชนะสองศูนย์ไม่ได้หรอกป้า
ไม่มึงอะสองศูนย์ไม่ได้หรอก
แรนดอมออกมาเป็นสนาม
กูกู
ไม่ตอนนี้มันชนะกันหนึ่งหนึ่ง
เออกูกูเดียวก็ชนะแล้วนะ
เหมือน ศูนย์ เออ
แล้วยังไง
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งนะฟ้ามึงต้องยิงมึงมึงต้องมึงต้อง
หนึ่งหนึ่งไงก็ตอนนี้หนึ่งหนึ่งไง
โอเมก้า เอ อี ดี
ก็ตอนนี้หนึ่งหนึ่งไง
ก็ SMD ชนะอีกรอบเดียวก็ได้แล้วชิว
เดี๋ยวรอเพื่อนพี่จบ
แต่กูว่ายาก
แล้วอันนี้มันจะแข่งกันอีกกี่เกมเนี่ยอันนี้แข่งกี่กี่เกม
มันเป็นสามในห้าก็คือใครชนะสาม
รอบนี้ครับ
ชนะไง
แมปที่สามตัดสินได้เลยไหมพี่
ตอนนี้น่าจะเป็น LK
ฟังก่อน
เหมือนเขาเขาอยากซ้อม
ฝนจะตกเหรอ
เออเมื่อกี้เขา
ฟ้าร้อง
SMD ได้ไปหนึ่งแมตช์
มาแล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อน
เข้าน้ำมา
ๆแมตช์เดียวพี่ต๊อดแทงมือหน่อยพี่ต๊อด
เพื่อนถ้าถ้าแมตช์นี้กูชนะกูได้เลยใช่ป่ะ
มากครับ
ใช่แมปแมปใหญ่แมปใหญ่แมป
แบบนี้ เนี่ยแมปใหญ่แมป
ใครจะได้เปรียบกว่ากันครับถ้า
ชนะ ศูนย์ได้เลย
ผมบอกเลยว่าลัคกี้
แทงมือเว้ย
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งใช่ไหมเพื่อนตอนนี้หนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
เหนื่อยนะอาจจะเหนื่อย
อาจจะเหนื่อยหน่อยคุณผู้ชมนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเราแพ้ตกรอบเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ยากเลย ดูจากเมื่อกี้เล่นแล้วไม่ยากเลย
เนาะ
มึงเก่งเนาะเขือ
แล้วก็ลุ้นให้น้องมันชนะไปเลย
เออมันชนะอยู่แล้ว
มาครับ เอา
มา
ห่าวต่อห่าวต่อหนึ่งจุดห้าไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วจับภาพไปจานอย่างเงี้ยบอกเลยซวย
รีเจเนเรชั่นกันมาก่อนเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอ้าโห
อย่ามาที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยอาจารย์หัวแข็งจัดโอ้โหสวยจัด
เฮ้ยไอ้ฮัทสวยจัดไอ้จับตัวสวยไอ้เมื่อกี้ไปไอ้อุ้ยลือลืออู้เออเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก เอ้ยจัดแม่งยังโหดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเอออุ้ยจัดแม่งโหดจัดเลยไอ้ไอ้ไอ้จัดแม่งโหดจัดเลยไอ้จัดแม่งโหดจัดเลย
มึงรู้จักจันคิดดิ้งเปล่า
เออ
เคมากๆนะ
ไหวป่ะลุง
ไม้ลงก็ชัวร์พวกเราแบบว่า
ฟ้ารู้จักจันคิดดิ้งเปล่าฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า
เล่นยากครับ
ฟ้าฟ้าฟ้า
มึงร้องดิสัตว์มึงร้องดิมึงร้องดิ
ศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกน้อง
อะไรอะไรมัน
ไอ้สัตว์มึงรู้จักไอ้จัดเปล่า ฟ้าฟ้ารู้จักจัดเปล่า
ฟ้าฟ้า
ใช่ครับ
ฟ้า
ดีขึ้นนะ
โอ้ยเหี้ยจัด
ฟ้า
เหี้ยเหี้ยจัดสมบัติสเต็ป
ฟ้า ศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหกน้อง
มึงจะบอกเลขทำไมมันยังไม่จบ
บอกเฉย
มันมันจบแล้วมันจบแล้ว
ไม่
แล้ว
มันจบยังไง
ที่พี่บอกอ่ะ
มันได้เงินแล้ว
ฟ้าฟ้าฟ้าที่พี่บอกอ่ะติดต่อพิกัดหน่อยนะ
พิกัดเหี้ยอะไรมึงห้อย
เฮ้ยเป็นอะไรเอ้ยอุ้ย
ตัดดิวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโปไอ้เหี้ย
อันนี้ Discord startown นะครับพวกดู ตอนนี้เปิดฟรี whitelist อยู่เผื่อใครอยากมา เปิดกรอบเปิดกรอบ
มาฮะขึ้นนำเป็นครั้งแรกจากทางฝั่งของ
อันนี้ฟรี whitelist เหรอ startown
กรอกกรอก whitelist กรอก
อ๋อกอก whitelist
อ้าวแล้ว
หยุดแดกข้าวก่อนเพื่อน
นี้ผมบอกเลยวุ่น
เข้ามาได้นะครับ
นะครับผม
เจอกันที่ startown
ไอ้ไอ้ไอ้เขื่อยังไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่มีเสมอ
ราวที่สองใน map ที่สามครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ชนะอยู่แล้วชิวคิดเยอะ
เฮ้ย แอล เค มันเปิด
ไม่เราชนะแค่สองเราชนะแค่ map นี้เรากินเลย เพราะว่ามันไม่เกินหนึ่งจุดห้า map ใหญ่
เหมือนตอนที่ซ้อมกับพวกกูเปิดดีๆหน่อยได้ป่ะขอร้อง
อีกอีกอันเดียว
ผมเห็นตรงกลาง
ครั้งเดียว
เก็บห้าเก็บ
ครั้งเดียว
เออไม่ต้องอ้อมเออชน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
โดน
เฮ้ย
พาไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วได้ไหมใจมันเสียแล้ว
เซฟามาเมื่อกี้โมโห
มึงเจอจัน
โอ้ยเหลือสิบสาม
สวยจัง
จัดกินดิ้งจัดกินดิ้งเอาอีกแล้ว
คิดจันกินโ
โอ้ยจัสกิดดิ้งใครตอนนี้ต้องเปรความแรงของแกนะคุณผู้ชมฮะ
แม่งแม่งแม่งเล่นแม่งเล่นแม่งเล่นบูทช็อตเมื่อกี้ฉลาดที่ไหน
ชุบแล้วลักกี้ชุบแค่ไหนไม่รู้แต่ว่า เอ็ม ดี ชุบเยอะมากๆ
ไม่เสียแรงที่กูให้คอมึงไปมึงเก่งมากน้อง
ทางซ้ายมาแล้วครับอยู่คุณผู้ชมฮะแล้วไงไล่กันแล้วอยู่ตรงนี้มา
เออมึงไม่ได้อย่างเงี้ยแหละ
มาเกินมาไหนน่ะฮัลโหล
จัสกิดดิ้งมาริวต่อโอ้ย
อุ้ย
ฟ้า
แล้วชอนอยู่ตรงไหนฮะเมื่อ
ฟ้า
ชอนอยู่พี่ทางขวาชอนอยู่
เออ
ฟอนวันหรือเป็นฟอนวันที่เก็บชอนไม่ได้ครับ
ยังไรปลอบใจตัวเองเปล่าน่ะ
ไล่ตับฟอน
ฮัลโหล
ไหนนี่
ฮัลโหลฟ้า
อย่างที่บอกว่า
ฮัลโหลน้อง
ฟ้า
สายเองอยู่ไหนวะเอ้ย
เหี้ยจักไอ้เหี้ยจูมันโหดจังวะไปดึงมันเข้าแก๊งเลย
นี่ครับตัวล่าง
เอาดึงอะไรเฮ้ย
คุณผู้ชมฮะสิบสี่คิวจากจุ๊บจุ๊บเลิฟแหม่มเฮ้ยจุ๊บเลิฟโอ้โห
สวยมากน้อง ไม่กูบอกมาแล้วว่าแค่
โอนได้แล้วอันนี้อันนี้โอนได้เลยอันนี้เสียแล้ว
ฟ้าฟ้า ฟ้า
ไอสัตว์ไอจุ๊บไอจัดมันมาจัดเลยว่ะ
นี่นะครับ
ฮัลโหลพี่พี่คิงสตาร์เขาต้องเช็คนะไอ้ผมว่าไอ้โปนะ
จริงไอ้เฮียมันแปลกจริงนะกูบอกเลยแปลกไม่ได้ร้องนะแปลก
นี่นะเลขส่งไปแล้วด้วย กูส่งไปแล้วด้วย
มันตีปกติมันตีปกติ
มึงร้องดิ
ร้อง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 
ไอ้เหี้ยถ้าลีไม่ขึ้นบอกเลยว่างานนี้สวยครับคุณผู้ชมฮะลักกี้ครับ
ครับ
เออว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซวยธรรมดาที่ผมบอกเลยนะแต่โคตรซวยด้วยฮะงานนี้ฮะ
เออมันตีอะไรมันอ่ะอันนี้มันตีอะไรอ่ะมันบูทแบบ
ผมพยายามจะ
ฟ้าบัญชีเดิมด้วยน้องส่งให้แล้วเสียเขียส่งบัญชีไปพี่ด้วย
ได้ได้ครับพี่
นี่ครับผมสี่คนของ แอล เค
เออเดี๋ยวได้เลยมันมีอยู่แล้ว
มามา
แล้ว
โอ้โหลืมมาเหมือนเดิมมาตอนนี้สี่คนสุดท้ายครับผมมาเอา
ไม่ไม่ต้องมีคลิปเปิดชีบอร์ด
โดดเข้ามา
ชีบอร์ดไม่ได้นะเนี่ย
ตรงสองหนึ่ง
เออ
หัวจัดอะเหมือนไม้มันเข้าอะ
เออเออ
ตีกันตายไปเลยตีกันไปเลยนัว
โอ้โหแล้วสิบแปดผู้เล่นต่อสามผู้เล่นเบอร์ครับตรงนี้ฮะมาพยายามไล่ตีอยู่คุณผู้ชมผมบอกว่า
เฮ้ยเสียงบอลเพิ่มเสียงบอลกันเบา
เสียไม่ได้แบบ
มันไหวปะวะโอเคเนี่ย
เรื่องจริงนะเรื่องจริง
เออ
มันไหวปะวะ
ง่วงว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียอะไรวะไม่จบแบบนี้ได้ไงวะไอ้เฮีย
บัญชีเดิมน้องบัญชีเดิมบัญชีเดิมบัญชีเดิม
โปงเล่นะพี่ต่อ
ได้
สกอร์ขึ้นนำมาเป็นสองต่อ
พี่พี่พี่มี
ก็คือ
มีต้องมีการตรวจสอบหรือเปล่าครับพี่
อะไรนะน้องอะไรนะ
มีเดี๋ยวค่อยด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้พี่จะต้องโอนให้เขือ
เออ
พี่ต้องโอนให้เขืออีก
ไอ้สายไม่ใช่เรื่องตลกอะเนาะ
เออ
มีมีคนแทนเลยไปด้วยคนคนแทน
ไอ้ฟ้าออกลูกง่วงนะโอ้หักหน้าด้วยคนดูหกพันด้วยนะตอนเนี้ย
ดูดิ
เอาเอา
เอาทำไมพูดอย่างนั้น
พี่ไปกล่าวหาเขาได้ไงอ่ะ
เต็มที่แล้วเหมือนกัน
แป๊บนึงเขือแป๊บนึงเดี๋ยวเราเราพี่ฟ้าเล็งเป็นชีเด้งกัน
เฮ้ยเขาเสียหายเลยทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนี้นำ
จริงกูว่าตรวจอะเจอ
เออกูว่าตรวจเจอกูกูว่าเปิดเปิดโอเวอร์เดย์เจอเลยมันเป็นคีย์บอร์ดหรือเปล่าเนี่ย
บวชให้บอลลูกยายปิ้งอีก
ฟ้าร้องนั่งเลยน่ะนะ
อย่าลืมนะบอลพูดอะไรไว้
ผิดหวังมากๆโอเค
เรียนเชิญนะงานบวชไอ้บอลลูกยายเปิงอีอย่าลืมนะบอลพูดอะไรไว้
ไม่ผมรอผมรอโปร่งใสก่อนมันมันเหมือนมีโปรจริงๆอันนี้เขาดูกันออก
ขึ้นนำต่อ
อยู่ดีมามา
แม่งมันจัดเลย
อันนี้ลักกี้ตกรอบแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะตอนนี้
ยังยังไม่จบนะนี่ แต่ว่าแค่มึงได้เงินแต่ยังไม่จบนะนี่
อันนี้
ยังไม่จบใครเข้ารอบเนี่ย
อีกแบบนึงใช่ไหม
ใครนะผม
ใช่ SMD ก็ชนะอีกแบบหนึ่งอ่ะมีแทงมีแทงนอกกันไหมเอา
เอาเอาเพื่อนไหมพี่ตอนพี่ตอน
ไปเนี่ย
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ให้กำลังใจกันทั้งคู่ครับผู้ชมครับ SMD และเสีย
เอาพี่พี่
เอาสองพันก็ได้เอาพันสองพัน
ไอ้ไอ้ไอ้ฟ้าไหมฟ้าไหม
สองหมื่นเอาไหมพี่
ไหนทิ้งชื่อ
เอาแบบไฟเดียวไปเลยไฟเดียวไปเลยอ่ะ
แอล เค ครับผมจะยอมเสียไม่ได้
อย่างเงี้ย
เอส เอ็ม
มัดแมปเดียวเอาแมปเดียวพอ
ไม่เอา
มึงรู้จักมวยป่ะมวยอ่ะมวยตอนนี้ราคามันเท่ากันแล้วเว้ยฝีมือมันเท่ากันเว้ยตอนเนี้ย
พี่มันเท่ายังไงพี่
เอ้าไม่เชื่อใจแล้วเหรอ
เออมึงกลัวเหรอมึงไม่มั่นใจโอเคเหรอ
ใจแล้วเหรอ
โอ้ไม้มันตีไม่ออกวันนี้
ไม่ก็เนี่ยแมตช์หน้าเนี่ยเอาแค่แมตช์เดียวไปเลยอ่ะ
อะไรมันจะไม้มันจะตีไม่ออกได้ไงไอ้ฟอสไอ้ฟาอะไรโอ้โหมาโก้
มันตีไม่ออกไอ้เหี้ยถ้ามันตีออกมันจะเป็นโอ้มันจะ
ชื่อดูรายชื่อดิชื่อโอ้โหอันชื่อดังกว่าอีกนะ
ฮัลโหลหรือหรือโอนเงินให้อะไรให้อัวยังอ่ะที่อัวแทงไปอ่ะหรือโอนหรือยังจะเอาต่อหรือเปล่าหรือเอาต่อเปล่า
ไม่ได้เยียเกมซอการ์ดแต่ถามว่าต่อไหม
สวยมาก
บ๊อบเพื่อนมึงโอ้ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเลยกว่าเลย
ไอสัตว์โป๊กมามองตากูเพื่อนโป๊กมารัวๆเลยกูนั่งมองแบบฉ่ำเลยแหละ
มองตากูเพื่อน
ฟ้าเอาไหมเนี่ย
ผวาเปล่าน่ะเหรอ
อยากว่าเลย
อันนี้อันนี้ Discord Star Town นะครับคนดู ตอนนี้ whitelist whitelist กรอกข้อมูลฟรี
พ่อสอนนี่ต้องยกให้เอ็กแมมโอ้ไปเรื่อย
เดี๋ยวผมเอาดิสไปเล่นเกมไว้ให้เผื่อไปเล่นเกมกัน
เออทำดิสเล่นเกมดีกว่าไป stream ให้คนดูเล่นนะ
เฮ้ยฮัลโหลล่าล่าสุดผมเห็นสตาร์สวัสดิการดีมากเลยนะแค่มาประชาชนนี่เหมือนแบบว่ามาถึงเล่นได้เลยปะตอนนี้
เล่นไม่ได้ไม่ได้หมดแหละ
ขอดูบุหรี่ตัวปวดหัว
อ่ะมึงจะเล่นต่อไหมนี่
เอางี้ map ท้าย
อะไร
เอาเอาเป็น map ดีกว่าเป็น map ดีกว่าอะ
อืม
ก็แบบนี้ก็แบบเลยวัดไปเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฝีมือมาสูสีแล้ว
ใช่
ตอนนี้วัดวัดได้หมดเลยราคาแม่งมวยเท่ากันเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ถ้าเท่าถ้าเท่ากันแทง
เดือด
SMD พี่รับไหม
ไม่เอา อะไรอ่ะโอ้ไม่เล่นแล้ว
เอ้ยไอ้
คนดูดูดิ
จะมาแทง
คนดูดูดิสิ
เชียร์ เอ็ม ดี แล้วเราจะไปเชียร์ LK บ้าเปล่าฟ้า
เปิดมา เอ็ม ดี แม่งได้เสียตลอดเลยนะแม่งทุกอัดเลยเฮียแม่งถ้ามันแบบผ่อนเกมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดไฟแม่งโดนทุกรอบจริงไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อมึงยังไว้ใจกูอยู่ไหม
เออ
ไว้ใจมึงบ๊อบเพื่อน
พูดดิเท่าไหร่
กูว่ามามึงแก้ไปอีกสองเอางี้เอางี้เดี๋ยวเปิด donate มาโดมาเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวมาแบ่งกันเคปะแบบโกยโกยแบบโกยเศษเงินมารวมกันอะ
โอ้ยฟ้าฟ้าได้ค่าน้ำจากดาวนู้นเจ้านี้มาเยอะแล้วเฉียมเจียดมาให้พวกพี่อีกสองพันไป
ได้ก็เคียแล้วพี่
เอา
ลองได้
เอาโดนเหรอ
เอาจะไปรอ
หนุ่มมึงจะเล่นไหมเนี่ย
เอางี้แมปท้าย
ไอ้จัดโทรมาจัดโทรมา
ไม่เอาเอางี้เอา
ฮัลโหลว่าไงจัด
เอางี้พี่อยากแข่งกับผมไหมว่า
มึงไหวมึงทำได้จัดมึงทำได้
สองแมปเนี้ย
มึงเก่งมาก
จะตีกี่ตัวเอาเล่นงี้ไหม
เฮ้ย
อะไรอ่ะเออเล่นเป็นเป็นเด็กน้อยอ่ะ
ทำได้มึงทำได้มึงไหวแค่นี้มึงทำได้เอาไหมเนี่ยพี่ฟ้า
แกงกูมึงดูแกงกูเล่นกันดิกูยังไม่ทำได้เล่นอะไรเลยอ่ะกูเล่นเกมก่อนแล้วกัน
ไอ้เกียวเพื่อน
แมปที่
มาแล้วครับ ตอนนี้นำอยู่สองหนึ่ง
แล้วแมปที่
นี่
จะจบแบบนี้ไหมแล้วเป็นหลังโกดังสนามบินครับบอกฮะถ้า แอล เค ชนะ
ฮัลโหลสรุปรับใช่ไหมสองพันอ่ะแบบ
รับครับ
โอเคครับผม
SMD ชนะแน่นอน
รับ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 เออมันกลัวตอนแรกมันอ้ำอึ่งมันกลัวนะ
ใครกลัว มีอะไรให้กลัวนี่
คงเป็นรูปแบบตามเดิมครับผม
ตบฟ้ามีอะไรให้กลัวเหรอ
มากลัวมารอบนี้กลัว
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
เมดแล้วก็กันโหมดครับส่วนข้างล่างนี่ก็จะ
ใจแม่งได้แล้วด้วยวันเนี่ย
โอ้ยยังเป็นคนเดิมอยู่ฮะ
ถอดใจมา
ยังไงครับคุณผู้ชม
ขอหน่อยเว้ย
นี้ครับผมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับ
เอาเว้ย
มาดูครับ
โอ้ยจับจัดโอ้ย
เคียวโฮ
จับจัดหน่อยจัดจัดคิดดิ้งหน่อย
ไม่ไม่ชุบก็ไอ้จัดอ่ะ
เออ
เอาให้
ลั่นแค่ไหนครับ
ครับผมมาโอเคคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่
เอ็งแม่มเว้ย
ชุบเลิฟเคียวโฮเอ็กแมมครับ
เออ
มาแล้วเสียไม่ได้ครับ
ไอ้จัดวิ่งไปแล้วด้วยไอ้จัดวิ่งไปแล้วยังไงน่ะ
อุ้ยนำอีกแล้วนำอีกแล้วเขือนำอีกแล้วนำอีกแล้วบอกเขือนำอีกแล้ว
สวยอะไรหรอ
สิบสี่สิบสี่เขือคนเท่าเว้ยไหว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 
ได้ไงวะ แอล เค
เฮ้ยเอ้านายก
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยสิบสองสิบเฮ้ยไหวอยู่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 กูบอกไหวอยู่นะไหวอยู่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 
ชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
ชุบชุบอยู่
ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะ
ไหวอยู่ไหวอยู่เว้ย
ชุบเยอะชุบเยอะชุบเยอะ
ไหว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 สิบเอ็ดตอนไหวกูบอกแล้วว่าไหวไงใจเย็นเขือปิดไม่ลงก็คงต้องอะไร
แล้วไมกี้เลนครับเหมือนจะ
ไหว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 
ตัวชุบตรงนี้
ไหวพี่ไหวไหว
ปิดได้ไหมและจุ๊บจุ๊บแล้วเกโฮตรงนี้ต้องแบบเทรดน้องชายไปก่อนน้องจุ๊บตรงนี้ครับแล้วไมกี้ไล่แล้วครับไล่ล่าทางโฮปแล้วครับผมและยังไงครับมีทางเรียนทั้งคู่ครับและอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะแล้วกลายเป็นว่าบิ๊กซีครับเมื่อกี้เหมือนจะเทรดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับแล้วเริ่มเป็นสิงหาราศักดิ์แล้วคุณผู้ชมแล้วอุ้มทางใครอยู่กับ
ไหว
บี ทู ครับโฮปครับ
จัดเลย
โฮปกับไมกี้ตรงนี้แล้วชุบไปชุบหลอกหรือเปล่าชุบจริงชุบ
หลอกหลอกชุบหลอกชุบหลอก
แล้วตีมามุมข้างนี้ไม่ตายแล้วผมเปิดก็เรียบร้อยเลยครับผมมัน triple kill จากฝั่งของไมกี้
ที่สองถ้ามันสองสองเลยที่มันขนลุกเลยนะไอ้เหี้ย
สิบหกต่อสอง player ครับเสีย
กูต่อให้มันนะไหนฟ้ามันรู้ไหมนะ
เพียงสองเท่านั้นนั่นเอง
เออมันคุยแผนใหม่แก้มาแล้วแก้มาแล้วเพื่อน
แก้ผ้าเปล่า
เรียบร้อยชัยชนะครับในแมตช์ที่สี่ครับผม
แก้มาแล้วเพื่อนแก้มาแล้วเว้ย
ทีม
ลากเก
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไหวไอ้หลุย
ไหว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 
อ้าวเหมือนเหมือนมี
ทำได้ไอ้เหี้ย
ลาของเขานะ
ไหวไหวจริงไหวจริงไหวจริง
ทำไรถ่ายช้าเปล่า
ฮัลโหลใครรอบแรกนะแซมบ้าเหรอโอ้ยสองพัน
เอ็นดีเขาเข้ามาเป็นไก่สนามได้รอบในโดล่ารอย
โชคดีที่ไม่มีวันยอมแพ้
ถูกต้องครับโชคดี
โอ้บอลมึงไม่คิดจะเชียร์พี่เลยนะน้อง
ไม่ไม่
เขาได้
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ถ้าถ้าถ้าชนะนี่ผมไอ้นี่เลยผมไปโกนหัวเลยเนี่ย
โอเคโอเคเอาพูดเร็วนะ
ได้ครับมามาไล่ขิงนะมาไล่ขิงเดี๋ยวเจอ
หามันเอาว่าไล่ขิงอย่างเงี้ย
ตู้ตู้บริจาค
มานี่ลงสด
เฮ้ยโฮป
เลยครับผมแล้วโฮปครับตัดสินใจ
ไอโฮปทำอะไร
ไอ้จัด
เอออุ้ยโฮปเอาไปสอง
ไอ้เหี้ย
โฮปเอาไปสองไอ้โฮปเอาไปสามเอา สิบสี่
สี่ต่อสองครับ
อุ้ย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 เอ้ยมึงเปลี่ยนภาพดิ
สกอร์สี่ต่อห้าห้า
นมสดนมสดนมสด
สดพยายาม
เอออีโมสวย
เวลาต้องรีบยัด
ชุบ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 เยอะลีลีได้หมดเลย
เฮ้ยสูสี
ก้มก้มลีกันหมดเลยสวยพี่
ลีลีลีสวยมากสวยมากโอ้ภาพแม่งสวยภาพแม่งสวยจัดเลย
เออก้มลีอย่างเงี้ยโคตรสวยเลย
แล้ว การปิดตัวชูต้องมาดูครับว่าลักกี้จะปิดตัว
ทีละโซนทีละโซนทีละโซน
เอาศพเอาศพกักเอาศพกักเอาศพกัก
ขึ้นมาเป็นสิบแปดต่อเจ็ดแล้ว
ฝาคึมคึม
ยังไงครับถ้าเสมอกันอย่างนี้ต้องไปวัดกันในเวลาต่อเวลาครับคุณผู้ชมมาโอ้โหต้องบอกว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งต่อเวลา
มาก่อนนะเอ็มดี
แล้วคุณผู้ชมครับเสียไม่ได้นำอยู่สิบเจ็ดต่อเก้าผู้เล่นครับ
มันเก่งมานานแล้วนะไอ้ชุดเนี้ย
ครับแล้วเปิดเสียไม่ได้ตรงนี้เสียไม่ได้
ฟ้า ฟ้า
ในการเล่น
ฟ้า ฮัลโหล ฟ้าครับ
เซมาชุบเพื่อน
ฟ้าอีกสองพันบัญชีเดิม
พยายามไม่ให้เพื่อนหล่นเลยครับผมชุบกัน
นำอยู่สองหนึ่งนำอยู่สองหนึ่งแบบใหญ่
จริงๆครับผู้ชมอ่ะยังไง
เล่นกันแบบนี้
ไม่ก็รู้แล้วพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่นับล่วงอนาคตไว้เลยไง
เขาเรียกสกอร์อนาคต
เล่นกันดีแล้วลักกี้ครับเหลือ
ฟ้าเพิ่มอีกสองไหร่นะสองพันหรอ ได้ได้ได้
แล้วยังไงตีได้ไหมฮะแล้ววาเลนเก็บไปครับแดกเซเซ
โอ้ย
วิ่ง
เซไหม
ก็สุขใจให้หน่อยครับน้อง
แดกยังไงจะรอดไหมคุณผู้ชมฮะแล้ว
ทีเดียวขอแค่ขอแค่วิน
ดิ startown ดิ startown ครับ
ชัยชนะในแมตช์ที่สี่
เข้ารอบเลยป่ะถ้าอันนี้ชนะถ้าพี่ชนะเข้ารอบไหมนี่
ก็รอบ
เอส
เอส เอ็ม
ใจมาแล้วด้วยใจมาแล้วด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้ที่แพ้เพราะว่าพักพักนานเกิน
มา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 ไอ้คือตัดสินเลย มึงทำได้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ฮัลโหลจะพักจะกินดิ้งหน่อย
ได้ไฟนี้
อันนี้ Discord Discord เล่นเล่นเกมนะคนดูอันนี้ Discord เล่นเกม
อันนี้ของผมนะ Discord ของผมนะ
ได้ไฟนี้
เดี๋ยวผมลง stream เดี๋ยวไปเล่นให้ดู
อัพลักกี้ไม่ยอม
เพราะว่าเขาเห็นเขาทำกันอยู่ไงตอนนี้แบบว่าเออลงไปเล่นให้ดู ไว้เล่นแบบ
ภายในสิบวินาทีสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะมาครับ
เกมอะไรอื่น
มานาทีตัดสินครับผู้ชมครับ
สูสีอันนี้สูสีสูสีสูสีมาไอ้เหี้ย
ไปเข้ากัน
มึงไม่ต้องไปเล่นต่อเลย
ก็ในกูยศด้วยดิ Discord
มึงมึงพอแล้วเว้ยมึงตั้งใจเล่นหน่อยมึงตั้งใจเล่นมึงทำได้เฮ้ยไอ้เหี้ยใครปรับภาพวะ
เฮ้ยเขาจับวะเออเออเออ
ขอไหวนะ
เออ
ขอไหวนะเพื่อน
เฮ้ยเออ
ถ้ามึงแพ้แล้วมึงแพ้เลยนะ
มาโก้ครับผมที่เก็บกันไปก่อน
เฮ้ยไหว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบห้าสิบห้าสิบหกไหวไหวสิบสี่ เออ
กลับขึ้นมาเป็นห้า
เดี๋ยวค่อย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 เร่งเครื่องเร่งเกียร์เร่งเบา
ยังไงแล้วชอนยูโนแล้วตอนเดิน
ค่อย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 
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่
ต่อสิบสองสิบสองต่อสิบสองแล้วฟอสวันยังคงออนไฟยังคงลั่นอยู่ครับไม้ผม
เออ เออเออสิบเอ็ดสิบสี่สิบสามนำอยู่
อาจารย์คิดดิ้งมาอีกแล้ว
อาจารย์คิดดิ้งมาอีกแล้ว
สามทางฝั่งลักกี้ขึ้นนำอยู่จริงแต่
จัดคิดดิ้งจัดคิดดิ้ง
ไม่ตายสิบสี่สิบสี่ต่อสิบห้ายังไงดีเจกันไปจัดคิดดิ้งเพื่อนนอนอยู่ที่ต้องเล่นก่อนไหมและจัดคิดดิ้งตรงนี้
เฮ้ยใครจับภาพอ่ะ
เป็นมุมโอเวอร์มุมสูงครับเป็นในพอยที่เตะไปสองคน
ไหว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 
เป็นทาง
เออเนี่ยไป
โอ้โหเก้าเลย
เฮ้ยสิบสองสิบเอ็ด
เยอะเยอะ
จัดว่าวเฮ้ย
ชุบเยอะ
สีมาก
เออโอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เกิดมาเกิดมาเกิดมากระสบ
ห้า
ใหญ่ศพใหญ่ศพ
ครับคุณผู้ชมฮะและสิบห้าผู้เล่นและลักกี้ลีขึ้นไปข้างในตัวตายตรงนี้และเรียบร้อย
ไอ้ยี่ดูว่าไอ้ยี่
ทางฝั่งของ SMD ครับจุ๊บจุ๊บเลิฟเทียโฮเอ็กแมมครับตรงนี้ฮะเอาเอาแล้วครับคุณผู้ชมฮะเก้าต่อสิบสามเอาทีมกันปิดกันเนียนครับคุณผู้ชมฮะอุ้ยคุยสื่อสารกันดีมากครับสิบสามต่อแปดยังไง
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ตามไม่ขึ้นแพ้ตกรอบคุณผู้ชมฮะ
แล้ว ไม่ไหวแล้ว
ลอยมาอย่างนี้ทีบอีกครั้งไหมและทีบอีกครั้งไหมคุณผู้ชมฮะทีบกันไหมครับ ตรงนี้ยังไงยกมาวิ่งมาตรงนี้รอทีบคุยกันแล้วว่าไงครับปากฉลาม
สวยไหน
ไปไหนฮะ
สวย
เอายกออกมาก่อนครับตรงนี้เหมือนจะแคนเซิลก็ชุบมาเป็นดูเกม
ไหวไหวไหนคนคนคนนำคนนำพี่แล้วเราชุบกันอยู่ด้วย
ไหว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 
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนดิมึง
กลับมากลับมากลับมาเอาศพมันกลับมาด้วย
รวมกันอย่างเงี้ยแหละสวยภาพภาพสวยเลยภาพนี้สวยไอ้จุ๊บสวยมาก
เออ
เป็นจุ๊บครับแล้วจุ๊บทีม
บินบินแล้วพี่ต๊อดบินแล้วบินแล้วบินแล้วบินร้อยบินร้อย
ชั่น ต่อแปดนะคุณผู้ชมฮะยังไงตรงนี้สเตฟากับจุ๊บจุ๊บแล้วกลายเป็นเวอร์เทคครับปูนตัวมาสวยงามครับ
จบเลยสวยจบแล้ว
ตรงนี้ไอ้บอสโดนมีดจับและอย่างนี้จะเปิดแล้วไงครับสิบหกต่อห้าลัก
โหล
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีแล้วคุณผู้ชม
โหล
ภาพแบบนี้ยังไง
ฮัลโหลฮัลโหลบอลฮัลโหลฟ้า
สองและสอง
ต่อสายพี่หน่อย
ที่ไม่น่าจะมีพลาดชัยชนะ ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบ ยังไง ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
ไกลๆฮะหนึ่งหนึ่งอยู่
อยู่ตรงไหนครับไกลๆ
เหี้ยแม่งแม่งแม่งได้ไงวะเหี้ย
ตากล้องครับ และทีมที่ได้โอ้เป็นมะนาวคนดีคนเดิมเขาเป่าฮะโอ้โหงาน
เฮ้ย
เลยครับเดียวผมบอกเลยว่ามันคงจะไม่มี
เอ้ยฟ้าเป็นไรเอ้ยฟ้า
ฟ้าฟ้าเรียกเรียกร้องเลยมันต้องมี
ฮัลโหล
ที่จะได้ผ่านเข้ารอบ
ฟ้าครับ
ขอหนึ่งหนึ่งได้ป่ะขอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งจะพาไปหนึ่งหนึ่งจะพาไปหนึ่งหนึ่งจะพาไป
กูบอกเลยไม่ไหวหรอก
มะนาวเนี่ยมะนาวไม่ไหวหรอกเฮ้ยอย่าอย่าอย่าลุมนะอย่าลุมนะอย่าลุมนะอย่าลุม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 
นิ่มมากนิ่มมาก
เป่าเป่าเป่า
ฟอร์มแชมป์
สวยมาก
ฟอร์มแชมป์จัดเลย
โอกาสเป็นแชมป์อยู่
ฟอร์ม
JK ก็ไม่ไหวหรอกถ้าเจอย่างเงี้ย
ไม่ได้ฮะ
รออะไรอะ
เจอกับทริปเปิลเอสครับ
เงากูทุนเกินบอมเพื่อน
ยอดยอมจริงๆครับวันนี้
อุ้ยไอ้จุ๊บแม่งลั่นจัด
โอ้โห
อุ้ย
จุ๊บเวอร์เทค
เอ็ม วี พี เป็นใครไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะมาครับ
ครับผมอ่ะเป็นจุ๊บจุ๊บครับผมจุ๊บเลิฟ
บอยบอลไปบนห้าปีก่อน
คิวเดสสามครับผมส่วนลักกี้ฮะ
เอ็มดีแม่งโหดจัดเลยว่ะ
สิบสี่เดสสามครับผม
กดถูกใจให้หน่อยครับ
เพลย์ครับผู้ชมครับ